สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดั้มด่วนมหานครนะครับ วันนี้มากับเจ้า Deca 200 นะครับ มาส่งหินเกล็ดชนิดถุงกันนะครับ แถวโซนบางแสนครับ ไปชมพร้อมกันเลยครับ
ค่อยๆเทค่อยๆเท อ๋อค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆยกหน่อยยกหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อย เดินหน้าไปเดินหน้าไป โอเคโอเคเดินหน้าไป มาเลยออกเลี้ยวขวามาหน่อยเผื่อสายไฟข้างๆเลี้ยวขวามาหน่อยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ออกมาทางขวาหน่อยออกมาทางขวาหน่อย ไปไปไปหน้าเดินหน้าไป หมดแล้ว เดินหน้าไป ไม่โดนสายไฟนะฝั่งโน้น หมดแล้วหมดแล้วเดินหน้าไป เฮ้ยเหลืออีกถุงนึงเหลืออีกถุงโน้น เหลืออีกถุงเดียวค้างอยู่ข้างบน ยกยกยก โอเคเดินหน้าไปเดินหน้าไป โอเคโอเค